สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับนะสำหรับ EP เช้านี้ครับนะเป็น EP พิเศษกันหน่อยครับนะเป็น วัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับการันตีแท้ทันหลวงปู่ทุกรายการครับนะแท้ทันหลวงปู่ทุกรายการครับใน EP นี้ครับผมเลี่ยมกรอบไมคอนทองมาให้เลยพี่นะฮะเลี่ยมกรอบเหมือนงานนี่งานทองแท้เลยพี่นะเลี่ยมกรอบเหมือนงานทองแพงๆเลยพี่นะฮะเป็นรีดหลังด้วยนะเป็นรีดหลังนะครับนะผมบอกเลยว่าเลี่ยมทุกองค์นะครับเปิดราคาไปพี่ตกใจแน่นอนครับนี่คือพระเก็บของผมนะครับนะมาเปิดแบ่งปันพี่น้องครับนะยอมไปเลี่ยมมาให้พี่น้องเลยครับนะเปิดแบ่งปันนะครับนี่คือบางส่วนนะครับที่พระผมเก็บนะฮะศรัทธาหลวงปู่นะฮะนี่ฮะหลวงปู่พัดนะครับผู้มีเมตตานะพี่นะผมบอกเลยครับนะหลวงปู่มีเมตตาแน่นะฮะมีเมตตาจริงๆครับนะหลวงปู่พัดปุญญกโมครับวันนี้เรามาเปิดแบ่งปันพี่น้องกันครับนะจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะครับจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับนะเดี๋ยวเรามารับชมรายการที่1กันเลยครับพี่ชายฮะเรามารับชมรายการที่1กันเลยครับรายการที่1วันนี้ครับมาเสนอมาเป็นรุ่นนี้ครับ นี่ฮะ รายการนี้ครับนะเป็นหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อพัดพี่นี่ฮะ พี่ดูครับดูความคมสวยๆครับนะ นี่ฮะ นี่ฮะตอกแจกครับเป็นสัมมนาคุณพี่นะฮะเป็นเหรียญสัมมนาคุณนะครับนะสำหรับรุ่นนี้นะพี่นะฮะแบ่งให้พี่น้องนะครับรุ่นรวยคู่ชีวิตพี่รวยคู่ชีวิต99พี่นะฮะเลขค้นเบอร์1830พี่รายการนี้สวยๆครับนะรายการนี้สวยๆพี่รายการนี้นะครับนั้นทั้งหมดนี้ผมบอกราคาเลยกันครับทั้งหมดนี้ผมขอแบ่งปันพี่น้ององค์ละ350นะครับย้ำว่าองค์ละ350บาทครับ3องค์900พี่นะฮะ3องค์900ครับนะราคาแบ่งปันพี่น้องครับนะพี่ไปซื้อกรอบก็ไม่ได้แล้วพี่นะผมเอาไปแบ่งปันพี่น้องจริงครับนะพี่น้องทักมาเฮ้ยอ๋อคนนครสวรรค์เลยมีวัตถุมงคลของพ่อพัดมาแบ่งปันบ้างไหมนี่ครับสำหรับ EP เช้านี้นะผมไปส่งไปเลี่ยมมาแล้วก็แบ่งพี่น้องครับในราคาที่ย่อมเยาครับเพราะผมเป็นหัวศูนย์ด้วย นะเป็นหัวศูนย์ของหลวงพ่อพัดด้วยนะครับ นี่ฮะนี่ครับความคมความสวยพี่นะครับนี่ฮะหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อพัดพี่นะคมๆเลยพี่นะครับรายการนี้พี่รายการแรกครับลงยาส้มพี่นะฮะองค์ละ350บาทนะครับองค์ละ300บาท3องค์ผมคิดแค่900นะครับนะ มาดูกันต่อครับรายการที่2ครับรายการที่2เป็นลงยาฟ้านะครับ นี่ครับพี่ดูหน้าปู่นี่ครับคมๆสวยๆนะครับนะนี่ฮะ นี่ครับเลขค้นเบอร์1668พี่เลขค้นเบอร์1668พี่นะฮะ นี่ครับยังสวยเลยพี่นะฮะองค์ที่2ลงยาฟ้านะครับ ต่อมาครับองค์ที่3พี่นะครับเป็นลงยาชมพูพี่นะเป็นลงยาชมพูลงยาจีวรพี่เลขค้นเบอร์696นะครับเลขค้นเบอร์696พี่นี่ฮะ นี่นะครับ สวยจริงๆพี่นะยอมรับเลยว่าสวยจริงๆนะครับพี่ดูไก่ดูความคมพี่นะครับการันตีแท้ทุกรายการนะครับแท้ทุกรายการนะแท้และทันหลวงปู่ด้วยนะครับนะแท้และทันหลวงปู่ด้วย นะฮะรายการก็เป็นรายการชมพูพี่นะรายการที่4นะครับเลขค้นเบอร์639นะครับนี่รายการที่4นะพี่นะนี่ฮะผมจะไล่ไปเลยนะครับแต่ไม่บอกอาจจะบอกราคาไปบางช่วงนะครับนะองค์ละ350ทุกรายการนะพี่นะองค์ละ350บาททุกรายการที่รับรองว่าคุ้มแน่ คุ้มแน่นอนนะฮะนี่ฮะ พี่ไปเปิดต่อกลุ่มยังไงก็ท่วมนะฮะเปิดต่อกลุ่มได้สบายพี่นะครับนะ300บาทจัดส่งฟรีนะพี่นะฮะจัดส่งฟรีด้วยนะครับ3องค์900 บาทนะฮะ3องค์900 บาทครับพี่ชาย นี่ฮะ นี่ฮะองค์ที่4นะครับเรามาดูองค์ที่5ครับนะองค์ที่5เป็นลงยาม่วงมหาอำนาจพี่ลงยาม่วงมหาอำนาจพี่หน้าตาหลวงปู่นะครับนี่ฮะหลวงพ่อเดิมสวยๆพี่นะ นี่ครับเขาเรียกว่าเหรียญพุทธซ้อนพี่นะฮะเหรียญพุทธซ้อนนะครับนะหลวงพ่อเดิมพ่อพัดพี่นะฮะรายการแรกนะฮะรุ่นแรกนะครับบางครั้งอาจจะซ้ำบ้างพี่นะอาจจะซ้ำนะผมเอามาอย่างละ5รายการนะครับนะคาติเด็ดมาให้พี่นะครับนี่เลขค้นเบอร์1357 1357พี่นี่ฮะ ลงยางม่วงมหาอำนาจพี่นะครับรายการที่5นะครับ มาดูกันต่อครับรายการที่6ครับนะรายการที่6จะเป็นลงยาพิเศษหมดเลยครับเป็นงานสองกษัตริย์หมดเลยพี่ผมเอาให้5องค์พี่นะครับผมเอามาให้พี่น้อง5องค์นี่ครับ นี่ครับหูสวยๆพี่นะฮะเป็นพญาเต่าเรือนครับพญาเต่ามังกรพี่ด้านหลังเป็นโอ้โหมังกรกระเสือคู่กันพี่นะครับเลขค้นเบอร์459ครับ เลขค้นเบอร์459พี่ นี่ฮะ สวยๆครับนะนี่ฮะรายการที่6ครับ รายการที่7ครับนะรายการ7ครับนะผมมีมาอย่าง5องค์พี่รายการ7เลขค้นเบอร์3302พี่นะฮะ302นะครับนี่ครับ เป็นเนื้อสองกษัตริย์ลงยาน้ำเงินแดงพี่นะฮะเนื้อ 2K นะครับ นี่ฮะรายการที่7นะครับ ต่อมาครับรายการที่8ครับพี่ชายนะฮะรายการที่8ครับนี่ ดูนะครับชอบองค์ไหนลองเลือกดูนะครับนะรายการที่8นะครับเลขค้นเบอร์169พี่โอ้โหเกือบ168 168นี่ท่วมนะฮะนะเลขค้นเบอร์169นะครับนะรายการที่8นะครับ ต่อมาครับต่อมาเป็นรายการที่9ครับนะรายการที่9ครับเป็นเลขโค้ด65พี่เลขโค้ดเบอร์65นะครับนะรายการที่9พี่นะฮะนี่ ต่อมาเป็นรายการที่10ครับ นี่ฮะรายการที่10นะครับนะชื่อรุ่นบอกชื่อรุ่นกับพี่รุ่นเต่ามังกรบันดาลโชคนะพี่เต่ามังกรบันดาลโชคพี่นี้เลขโค้ดเบอร์102ครับเลขโค้ดเบอร์102ครับนะรายการที่10ครับ ต่อมารายการที่11ครับเป็นรุ่นพยัคฆ์พันล้านร้อยปีพี่เป็นมารุ่นพยัคฆ์พันล้านร้อยปีครับเป็นเหรียญพุทธซ้อนครับนะเป็นพระพุทธกับหลวงพ่อพัดปุยกโมครับนี่ฮะ พยัคฆ์พันล้านพี่นี่พยัคฆ์พันล้าน101 ปีพี่รอ100 ปีครับโอ้โห เลขโค้ดเบอร์369พี่โอ้โหเป็นต่อพิเศษนะครับนี่ก็เป็นรายการพิเศษนะครับนี่ฮะต่อพิเศษลงยาเขียวเหนียวซับครับรายการที่11ครับมาดูกันต่อครับรายการที่12ครับ โอ้โหลงยาม่วงครับนะลงยาม่วงพี่เลขโค้ดเบอร์622ครับเลขโค้ดเบอร์622ครับลงยาม่วงนะฮะนี่ มาดูกันต่อครับรายการต่อไปพี่รายการที่13ครับ รายการที่13ครับลงยาฟ้านะครับนะนี่ลงยาฟ้านะครับนะ นี่ฮะเลขโค้ดเบอร์793พี่นะเลขโค้ดเบอร์793นะครับโอ้โห พี่ดูนะตาพยักนี่ดูพี่ดูคาบดาบเลยพี่รายการที่ลงยาฟ้าพี่นะฮะรายการที่ 13พี่นะฮะมาดูกันต่อรายการที่14ครับรายการที่14เป็นลงยาชมพูพี่ นะฮะเป็นลงยาชมพูที่สวยพี่นะครับนะลงยาชมพูพี่นี่ฮะเลขค้นเบอร์297ครับเลขค้นเบอร์297นะครับพี่นะฮะลงยาชมพูพี่เลขค้นเบอร์297นะครับรายการที่16ครับ ต่อมากันที่17ครับรายการที่17เป็นลงยาเหลืองนะครับนะเป็นลงยาเหลืองพี่นะฮะลงยาเหลืองลงยาจีวรส้มนะครับเลขค้นเบอร์181 1 148โอ้โห148พี่นะครับนี่ฮะ ความคมความสวยชัดเจนพี่นะฮะ148นะครับนะรายการที่17ครับ มาดูต่อครับการที่8ครับนะเป็นรุ่นรวยพัฒนามงคลครับรวยพัฒนามงคลนะครับนี่ ครับพี่ดูความสวยนะครับนี่นะรวยพัฒนามงคลนะครับเนี่ย นี่ครับดูความสวยนะพี่นี่ฮะ เลขคนเบอร์110นั้นด้านหลังเป็นพญาไก่ฟ้านะครับ นี่ครับเป็นพญาไก่ฟ้านะครับรุ่นรวยพัฒนามงคลนะครับนะด้านหน้าเป็นเนื้อทองฝาบาทซาตินครับลงยาพิเศษนะลงยาลาวาพี่นะครับซุ้มแดงขอบแดงนี่นะครับรายการนี้ก็สวยพี่นะครับเลขโค้ดนี่ฮะ110นะครับนะรายการที่18ครับ ต่อมาเป็นการที่9ครับเป็นลงยาทึบพี่นะฮะเป็นงานลงยาทึบนะเขียวใสส้มขอบเทาขอบดำนี่ฮะนี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์184พี่เลขโค้ดเบอร์184นะครับนี่ฮะ นะฮะ ต่อมาครับเป็นการที่20ครับ รายการที่20ครับนี่ครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟพี่ลงยาขาวลงยาพิเศษไล่สีนะครับนะข้างหน้านี่ด้านหลังลงยาพี่เลขคนเบอร์465นะครับเลขคนเบอร์465นะครับนะฮะ มาดูกันต่อครับการจะไปพี่นะฮะรายการที่21ครับ รายการที่21ครับเป็นเนื้อทองฝาบาทพี่ลงยาเสือโคร่งด้านหลังพี่เลขคนเบอร์309พี่เลขคนเบอร์309พี่ลงยาฟ้าซุ้มส้มขอบดำพี่นะครับ ต่อมาครับรายการต่อไปครับนะรายการที่22ครับ รายการที่22ครับ เฮ้ยไม่ใช่พี่เป็นหนึ่งนะพี่นะรายการที่ไหนพี่6 7 8 9อ๋อรายการ20นะฮะรายการ20เนื้อทองแดงครับพี่เนื้อทองแดงลงยาดำซุ้มขาวครับนี่ เนื้อทองแดงซาตินพี่เลขคนเบอร์760ครับนี่พี่ซาตินนะครับ นี่ฮะเนื้อซาตินนะครับต่อมาครับรายการต่อไปครับชายนะฮะรายการต่อไปครับ รายการที่21ครับ รายการ21ครับเป็นเหรียญนั่งพานนะครับรุ่นรวยพญาไก่แสนล้านครับนี่ฮะลงยาพญาไก่พี่ลงยาธงชาตินะฮะนี่ รายการพิเศษนะพี่มีถุงเงินถุงทองด้วยเลขคนเบอร์586พี่นาเลขคนเบอร์586ครับ มาลุยกันต่อครับรายการถัดไปครับนะรายการถัดไปครับนะรายการที่ นะครับรายการ22นะครับเลขโค้ดเบอร์183ครับนะมีถุงเงินถุงทองด้วยเลขโค้ดเบอร์183ครับนะรายการ22ครับมาลุยกันต่อครับรายการ24ครับรายการ23ครับรายการ23เลขโค้ด90พี่โอ้โหเลขโค้ด90ครับนี่ฮะ หน้าหลวงปู่คมๆพี่นะครับลงยาพิเศษด้วยครับนะมาดูต่อครับรายการที่24นะครับนะเลขโค้ดเบอร์1318ครับเลขโค้ดเบอร์318ครับพี่นะครับนี่นั่งพลานรวยพยัคฆ์ไก่แสนล้านครับนี่ฮะรายการที่24ครับ มาดูต่อครับรายการ25ครับนำไปเหรียญรวยพยัคฆ์ไก่แสนล้านเหมือนกันครับเลขโค้ดเบอร์568ครับเลขโค้ดเบอร์58ครับลงยาธงชาติลงยาไก่เต็มระบบครับ นะฮะมาดูกันต่อครับรายการที่26ครับเป็นลงยาพญาเสือโคร่งพี่ที่เหลือลงยาราชาวดีลงพญาไก่พี่นะลงยาเสือโคร่งกลางๆพี่เลขโค้ดเบอร์84ครับเลขโค้ดเบอร์84นะครับนะ ฮะมาดูกันต่อครับรายการถัดไปครับรายการที่27ครับนะ27ก็เป็นลงยานี่ฮะลงยาพญาเสือโคร่งพี่นะครับเลขค้นเบอร์257ครับเลขค้นเบอร์257นะครับพี่นะฮะรายการนี้ที่รายการที่27ครับ มาเลยครับต่อรายการที่28ครับนะรายการ28นะครับเลขค้นเบอร์126ครับเลขค้นเบอร์126พี่ลงยาประชาเสือโคร่งนะครับแล้วก็ลงยาราชาวดีเต็มระบบครับรายการ28ครับ นี่ฮะเลขโค้ดที่126นะครับต่อมาครับรายการ29ครับรายการที่29นะครับนะนี่ฮะลงยาเหมือนกันพี่เลขค้นเบอร์299พี่เลขค้นเบอร์29ครับลงยาพญาเสือโคร่งพี่นะครับลองเลือกชมดูพี่ชอบรายการไหนครับมาถึงรายการสุดท้ายครับนะชอบถูกใจปิ่งเข้ามาได้พี่นะครับงานรายการสุดท้ายนะครับเลขค้นเบอร์31ครับเลขค้นเบอร์31พี่ชอบถูกใจปิ่งเข้ามาได้พี่นะสวยทุกองค์พี่เรียบกรอบพร้อมใช้ทุกองค์ครับนะนี่ฮะ ชอบถูกใจกันไหนปิ้นเข้ามาได้เลยนะครับนะ3องค์900 บาทนะครับถ้าองค์เดียว350พี่ชายนะครับวันนี้มาเปิดแบ่งปันพี่น้องนะครับนะผู้ศรัทธานะบอกเลยพ่อพันธุ์นี่ผมบอกว่าดีมากนะครับนะหลวงปู่แม่ตาทุกคนจริงๆครับงานนี้บอกเลยหลวงปู่แม่ตาทุกคนจริงๆครับยังไงวันนี้ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะพี่นะขอบคุณมากๆครับฝากอุดหนุนน้องกันด้วยนะครับพี่นะครับ